หนูยิ้มหนูแย้มทำอะไรคะ
ทำหนอน
ทำหนอนอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย มีแม่เหล็กนะคะ มีแม่เหล็กเป็นสีสี หนูขอดูหน่อยนะ
ทำไมอัน ทำไมอันนี้มันติดไม่ได้
อ๋อ มันไม่มีค่ะลูก มันไม่มีแม่เหล็กข้างในไงคะ ดูสิ เดี๋ยวแม่ดูหน่อยนะ
อันนี้โค้งโค้ง
สวยมากๆเลยค่ะ
โค้งโค้งไปแบบนี้
รูปอะไรบ้างเอ่ย
แม่คะแม่ของหนูยังไม่มันทำไมมันไม่ยาวแบบนั้น
ก็หนูแย้มทำโค้งก็เลยไม่ยาวค่ะ อ่ะหนูแย้มทำอะไรบ้างคะ รูปข้างล่างเป็นรูปอะไร
เนี่ยมามาเล่นใหม่
หนูแย้มหนูแย้ม
ไม่หนูไม่อยากเล่นใหม่
หนูแย้มคะ หนูแย้มบอกแม่หน่อยสิ แม่ยังไม่รู้เลยอันนี้รูปอะไรคะ
อันนี้รูปหนอน
หนอนแล้วข้างบนล่ะคะ ข้างโค้งๆล่ะ
หนอน
หนอนเหมือนกัน
ไข่
อ๋อ แล้วฟังหนูยิ้มบ้าง หนูยิ้ม
หนอนเหมือนกัน
อันนี้หนอน อันนี้ก็หนอน นี่ก็หนอนเลยเหรอ
หัวก่อนมันหัวก่อนมันตัวลายตัวเป็นสีชมพูสีชมพูสีชมพูแล้วก็ ลายตัวก็เป็น หาง หาง
อ๋อค่ะ
มีสีเขียวกับสี อันลายตัวก็เป็นสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีชมพูสีชมพู ไม่อยากเปลี่ยน เดี๋ยวคุณแม่มาถ่ายรูปให้หนูพ่อหนูไม่อยากเปลี่ยนนะ
อ๋อ สวยมากเลย ทำเป็น นอกจากทำเป็นหนอนทำแบบอื่นได้ไหมคะ นอกจากทำเป็นหนอนทำแบบอื่นได้ไหม หนูย้ำติดให้คุณแม่ดูหน่อยสิ เป็นติดแบบไหนล่ะคะ อู้
ทุกคนมารวมกัน
ติดแบบนั้นเลยคะ
ทุกคนมารวมกันที่เขาบอก ทุกคนมารวมกัน
อ๋อ
กลายเป็น
โอ้ สวยจังเลย
ไม่ผสมกัน
อ๋อ ไม่ผสมกัน อันนี้แยกสีเหรอคะ
กลายเป็นโคโคได
โอ้โอ้โอ้ไหน <laughs> วุ่นวาย
กลายเป็น
วุ่นวายจังเลย
กลายเป็นโคโคได
อ่า อัน อันไหน อันไหนหน้าคอคได
อันนี้หน้าโคโคได
ฟันล่ะ ฟันอยู่ไหนฟัน
อยู่นี่
โอ้ แล้วหางมันอยู่ไหน
หาอยู่นี่
โอ้ น่ากลัวจังเลย จระเข้ดูยิ้ม อ่า ของหนูแย้มบ้างหนูแย้ม
กา
โอ้ย กลัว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 
กา
โอ้ย กลัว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  อ่า ของหนูแย้มบ้าง เออ เมื่อกี้หนูแย้ม ติดถึงสีอะไรแล้วคะ
ติดถึงสีแดงแล้วทุกคนมาอยู่ร่วมกับสีเขียวมาดูร่วมกับสีเขียวจะได้มีข้าวชูตลอดไป แม่นี่มันกินด้วย ให้ใส่ตรงนี้ ดูนะ
อันนี้เจอที่ไหนเนี่ยแม่ยังไม่เคยเห็นเลย
เจอจนที่ห้องรีวิว
อ๋อเหรอคะค่ะ
ให้พวกเด็กๆมาร่วมกันแล้วก็ลนมาใจลนมา แฮมเบอร์เกอร์
โอ้น่ากินจังเลยแฮมเบอร์เกอร์กับงำ งำ งำ งำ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  น่ากินจังเลย
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
โอ้หล่น แฮมเบอร์เกอร์
เขาไม่อันนั้นต้องมี แฮมเบอร์เกอร์สีฟ้ากับสีเขียวกับสีมือ
อ๋องำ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 อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ